เอาล่ะสวัสดีครับหลายๆคนน่าจะเห็นปกคลิปและชื่อคลิปกันไปแล้วจะได้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความนี่คือคอนเทนต์เปลี่ยนผลทุกๆห้าสิบเลเวลนะครับผมเป็นคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดที่ยังไม่มีใครเคยทำมาก่อนและเดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับและคลิปนี้สนับสนุนโดย ที เอ็น แซด Shop ร้านจำหน่ายรหัส Blox Fruits สุดเทพร้านดังจาก TikTok ที่มี
อุ้ย
ไอ ดี สุดคุ้มให้เลือกมากมายมีทั้ง ไอ ดี งบน้อยเล่นสนุกไปจนถึง ไอ ดี สุดเทพพร้อมลุยสนใจ ไอ ดี สุดคุ้มสามารถซื้อได้ที่ ที เอ็น แซด ช็อป ดอท เน็ต หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
คุ้มจัดประหยัดเวลา
โอเคเมื่อกี้หยอกนะครับล้อเล่นนะครับที่บอกว่าคอนเทนต์ใหม่นี่คือล้อเล่นนะจริงคอนเทนต์นี้เขามีกันมานานแล้วนะครับผมแล้วผมก็เพิ่งมาหัดเล่น Blox Fruits เลยอยากจะลองทำในแบบคนเล่นไม่เป็นอะมาลองทำดูนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงแต่จะบอกว่าเล่นไม่เป็นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับตัวพี่เองเนี่ยก็พอจะเล่นเป็นบ้างนะครับเพราะว่าเก็บเลเวลกับลูกทุกวันและแน่นอนนะครับวันนี้น้องรีบอร์นไปโรงเรียนนะเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่จะลุยเดี่ยวโซโล่แบบโดดเดี่ยวเดียวดายเพียงลำพังนะครับผมและมั่นใจได้เลยว่าถ้าน้องรีบอร์นเห็นคลิปนี้จะต้องภูมิใจในตัวพี่อีกแล้วก่อนจะเริ่มเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายคอนเทนต์นี้ให้น้องๆฟังนะครับบางคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าคอนเทนต์เปลี่ยนผลทุกห้าสิบเวลมันคืออะไรก็ง่ายๆเลยครับผมเราเริ่มตัวละครมาเลเวลหนึ่งเนี่ยเราจะทำการสุ่มผลหนึ่งครั้งนะครับจะเอาตัวละครน้องๆใน
Okay.
clan อะไรเงี้ยมาสุ่มให้นะจากนั้นเราก็จะกินผลนั้นเข้าไปและใช้ผลนั้นเก็บเลเวลจนถึงเลเวลห้าสิบนะครับพอถึงห้าสิบเนี่ยเราก็จะกลับมาสุ่มใหม่แล้วก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกๆห้าสิบเลเวลนะครับโดยมีเงื่อนไขว่าไม่ว่าจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับเป็นผลเทพหรือกากแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องใช้นะห้ามสุ่มใหม่นี่แหละครับที่พี่บอกว่ามันน่าสนุกก็ตรงนี้แหละเพราะถ้าเราสุ่มได้ผลเทพๆเราก็จะเก็บเลเวลได้ไวมากๆนะครับแต่ถ้าเราได้บังเอิญสุ่มได้ผลกากมันก็จะลำบากนิดนึงแต่ทีนี้เวลาพี่ทำเนี่ยพี่จะโซโล่นะครับผมไม่เอาใครมาช่วยตีมอนหรืออะไรเลยนะอยากลองดูว่าตัวเราเองเนี่ยจะทำได้แค่ไหนเนาะจะมีก็แค่ตอนสุ่มผลนะครับที่ขอแรงจากน้องๆใน clan มาสุ่มให้นะเอาล่ะถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็เดี๋ยวลุยเลยครับ
Okay.
เริ่มมาพี่ก็ทำการพายเรือมาที่เกาะลิงทันทีเลยนะครับเพื่อมาสุ่มผลผลแรกผลแรกนี่แหละที่จะเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิตของเรานะครับหวังว่าจะได้ผลดีๆนะครับผมและตอนนี้น้องใน clan ก็มา standby รอพี่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อที่จะมอบผลไม้ปีศาจผลแรกให้กับภารกิจนี้นั่นก็คือ เฮ้ยผลควันต้องบอกเลยว่าตอนแรกที่ได้มาเนี่ยไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะเพราะว่าไม่เคยใช้มาก่อนนะครับใครที่ดูซีรีส์ Blox Fruits กับลูกชายของพี่เนี่ยก็จะรู้เลยว่าพี่ใช้อยู่ประมาณ สองสาม ผลแหละที่เคยใช้งานมานะครับบอกเลยว่าเปิดประสบการณ์มากๆเอาล่ะพอได้มาแล้วก็กดกินทันทีเลยครับหม่ำเข้าไปจะเห็นได้ว่าตอนนี้เลเวลหนึ่งเลยนะครับเลเวลหนึ่งและจากคนที่ไม่เคยใช้ผลควันนะครับผมมาลองใช้ครั้งแรกก็อาจจะงงๆนิดนึงเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้ผลนี้ในการเก็บเลเวลช่วงแรกยังไงนะหลังจากพอได้ผลไม้ปีศาจมาแล้วเนี่ยพี่ก็รีบวิ่งไปที่เรือทันทีนะครับแล้วก็เดี๋ยวพายเรือไปที่เกาะทหารเรือเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลมากเก็บเลเวลใกล้ๆนี่แหละง่ายๆอีกอย่างเราไม่เคยใช้ผลควันด้วยเราไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับพอมาถึงก็กระโดดขึ้นฝั่งครับผมพุ่งไปที่จุดรับ
Okay.
quest ทันทีด้วยความรวดเร็วพอมาถึงเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบกดรับ quest เลยครับรับมาก่อนเลยพอรับ quest มาแล้วก็ยังไม่กล้ากดคูณนะครับผม <laughs> เพราะยังไม่รู้ว่าผลควันมันฟาร์มยากหรือเปล่าอ่ะก็เลยลองใช้ skill เล่นๆใส่มอนดูก่อน
Okay.
หลังจากทุบมอนไปหนึ่งชุดนะครับผมก็รู้สึกว่าผลนี้ก็โอเคนะไม่ได้น่าเกลียดก็เลยวิ่งกลับไปรับ quest อีกรอบนึงนะครับแล้วก็ตั้งใจว่าเดี๋ยวกดคูณเลยดีกว่าจะได้เร่งเลเวลให้มันเร็วขึ้นเนาะในช่วงแรก
Okay.
ส่วนตัวรู้สึกว่า skill Z ของผลควันนี่ก็คือดีเลยนะแรงด้วยแล้วตอนนี้เราก็เวลสิบเอ็ดแล้วนะครับกลับไปรับ quest อีกรอบแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำอีก quest นึงแล้วก็ย้ายเกาะเลยดีกว่า
Okay.
โอเคตอนนี้เราเลเวลสิบห้าแล้วนะครับผมแล้วก็ทางขวาล่างนะครับเห็นจะมี skill ใหม่เด้งขึ้นมานะครับ Smoke Bomber นะและส่วนใหญ่จากที่รีบอลลูกชายพี่เคยบอกนะครับผม skill S เนี่ยมันคือ skill เคลื่อนที่ก็เลยกดใช้แม่งเลย และต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับผมสำหรับ skill Smoke Bomber คือมันบินได้ด้วย พอบินมาถึงเกาะลิงแล้วเนี่ยก็รีบวิ่งไปรับ quest นะครับแล้วก็กลับมาลากลิงเพื่อที่จะจัดชุดใหญ่ให้พวกมันก็วิ่งต่อยต่อยต่อยนะครับผมทำให้มันมารวมเป็นกองเดียวกันแล้วเราก็ skill และจังหวะนี้ก็ทำให้พี่รู้ว่า skill F ของเราเนี่ยแม่งแรงมากนอกจากจะเป็น skill เคลื่อนที่แล้วมันยังทิ้ง damage ลงไปข้างล่างด้วยนะครับคือโกงมากอ่ะรู้สึกยิ้มเลยนะครับที่ได้ผลนี้เป็นผลแรกคือแบบดีใจเลยอ่ะ และหลังจากนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับไม่ว่าจะเป็นลิงเป็นคิงคองอะไรโดนระเบิดพี่หมดอะต้องบอกเลยว่าเป็น skill หากินของผลควันจริงๆเลยนะครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ใช้ skill อื่นอีกเลย <laughs> ขนาดบอส map ยังโดนผมตบร่วงด้วย skill ทิ้งระเบิดสุดโหดถึงว่าทำไมรีบอลบอกว่าผลนี้มันฟาร์มดี มาอยู่แป๊บเดียวก็เวลยี่สิบแปดเข้าไปแล้วนะครับไม่สิยี่สิบเก้าแล้วด้วยหลังจากนั้นพี่ก็ไปบินทิ้งระเบิดมาอีกรอบสองรอบนี่แหละแล้วก็ได้เวลสามสิบเอ็ดมานะครับ พอเลเวลสามสิบเอ็ดแล้วเนี่ยก็ไม่ได้บินไปรับ quest ต่อนะครับผมแต่ว่าบินอ้อมไปอีกเกาะหนึ่ง <laughs> ซึ่งนั่นก็คือเกาะบาร์กี้นั่นเองนะครับผลควันนี่แม่งโกงจริงๆ พอมาถึงเกาะบาร์กี้นี่ก็ไม่รอช้าครับผมวิ่งไปรับ quest ก่อนเลยและด้วยความมั่นใจครับผมพี่ก็ใส่คูณไปเลยครับสองชั่วโมงพอรับ quest มาเสร็จก็นี่เลยครับผมออกสตาร์ทแล้วก็บิน <laughs> คือบอกเลยว่าผลนี้มันมันเกรียนมากอะในการเก็บเลเวลนะครับแล้ว damage ที่หล่นลงพื้นนี่ก็ไม่ใช่เบาๆนะคือแรงพอสมควรเลยนะเนี่ยแต่ว่าในข้อดีของมันก็ยังมีข้อเสียอยู่นะครับผม รู้สึกเวียนหัวมากแล้วตอนนี้กำลังจะอ้วกแล้วด้วย พอฆ่ามอนกลุ่มนี้เสร็จนะครับผมก็เลยแวะไปหาบาร์กี้สักหน่อยแล้วก็ทักทายด้วยระเบิดควันนะครับสังเกตดูว่าบาร์กี้นี่แทบจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะก็แง่ละบินอยู่แต่บนฟ้านะครับแต่ก็แค่หยอกๆนะครับผมพอมอนกลุ่มนั้นเกิดปุ๊บผมก็กลับไปเก็บเลเวลต่อ
Okay.
ก็ได้ทำการบินวนเวียนอยู่อย่างนี้นะครับผมเก็บเลเวลไปเรื่อยๆตอนนี้เริ่มรู้สึกว่ามันช้าๆแล้วแหละเพราะว่าเราน่าจะต้องใช้ skill อื่นบ้างนะเนี่ย
Okay.
หลังจากเลเวลสี่สิบนะครับผมก็รีบวิ่งกลับไปรับ quest ต่อทันทีนะครับและ quest นี้เขาก็ให้เราไปทิ้งระเบิดใส่มอนที่ถือกระบองหลังเกาะซึ่งต้องบอกเลยว่าชะตากรรมของไอ้พวกนั้นก็ไม่ต่างจากไอ้พวกเสื้อแดงนะครับและเหมือนผมจะได้ skill ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็น skill X รู้สึกว่าแรงมากเลยนะถ้ากดค้างไว้อะช็อตนี้ก็เกือบตายนะครับผมมัวแต่ลอง skill แต่ก็เหมือนเดิมนะครับว่า skill หากินของเราเนี่ยก็คือ skill ทิ้งระเบิดเนี่ยแหละ แล้วก็ตัดภาพมาอีกทีก็เลเวลห้าสิบเอ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจริงๆมันใช้เวลาน้อยมากเลยนะไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับว่าผลควันมันจะฟาร์มเร็วขนาดนี้ก็ถือว่าได้ลองใช้ผลควันแล้วแหละก็สนุกดีนะครับหลังจากนั้นผมก็ใช้ผลควันบินกลับไปที่จุดสุ่มผลอีกครั้งแน่นอนว่าน้องใน
Okay.
clan ก็มารอเรียบร้อยแล้วพอถึงเลเวลห้าสิบแล้วเนี่ยก็ได้เวลาที่จะเปลี่ยนผลสักทีนะครับแต่ว่าแอบแอบหวั่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหลังจากนี้ชะตาชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปหรือไม่กับผลนี้ โอ้โหผลพัดลม
Nope.
บอกเลยว่าผลนี้นี่คือแบบแทบจะกดหยุดอัดคลิปแล้วก็ไปนอนนะครับไอ้น้องที่สุ่มผลนี้ให้แม่งถึงกับหัวเราะออกมาก็ได้แต่เอามาถือไว้ในมือนะครับผมยังไม่กล้ากินเข้าไปด้วยซ้ำและถึงจะลังเลอยู่สักพักนึงนะครับแต่สุดท้ายภารกิจก็คือภารกิจแดกแม่งเลย ส่วนตัวไม่เคยใช้ผลพัดลมมาก่อนเลยนะครับแล้วก็คงไม่คิดว่ามันจะกากขนาดนั้นหรอกมั้งแต่พอเห็น skill แรกต้องบอกเลยว่าชิบหายแล้ว จากนั้นผมก็แวะซื้อหนังสติ๊กแล้วก็กลับมาที่เกาะบาร์กี้ว่าเดี๋ยวจะเอาหนังสติ๊กเนี่ยเอาไว้ลากมอนนะครับผมยิงไกลๆแล้วก็ลากมันเข้ามาจะได้ไม่ต้องเดินไปให้เสียเวลาเนาะและไม่น่าเชื่อว่าหนังสติ๊กกับผลพัดลมเนี่ย
Okay.
ผมแทบอยากจะโยนพัดลมทิ้งแล้วเก็บหนังสติ๊กไว้คือมันกากมากอะเป็นผลที่กากมากๆเลวร้ายสุดๆแต่เพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับผมแค่นี้ไม่ทำให้เราท้อได้เลยตอนนั้นผมคิดแค่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า skill Z มันไม่ดีก็ได้นะเรารีบเก็บ mastery แล้วเราเอา skill ใหม่ที่มันดีกว่าเดิมมาใช้ดีกว่าหลังจากนั้นผมก็ไม่รอช้าครับผมรีบรับ quest แล้วไปเอาแขนหมุนใส่หนุ่มกระบองหลังเกาะบอกเลยว่าล้มตายกันไปหลายตัวจนกระทั่งผมเวลห้าสิบห้านะครับผมสามารถรับ quest ไปตบบาร์กี้ได้แล้วตอนนี้ผมก็เริ่มคิดแล้วว่าผมจะเอาอะไรตบมันดีเพราะว่าพัดลมน่าจะไม่พอมีแว็บหนึ่งที่อยากจะ up เป็นสายปืนแล้วก็เอาหนังกระติกยิงซะเลยอ่ะสุดท้ายก็ต้องใช้พัดลมครับเพราะมันคือภารกิจ โถชีวิตผมแทบอยากจะยกนิ้วให้กับผลไม้ปีศาจผลนี้มากๆไม่ใช่นิ้วโป้งนะแต่หลังจากตายไปหลายรอบนะครับผมผมก็ตบบาร์กี้ร่วงจนได้ด้วยผลพัดลมสุดโหดตบบาร์กี้เสร็จก็แวะมาตบหนุ่มเสื้อแดงต่อนะครับผมเพื่อให้เลเวลหกสิบแล้วเดี๋ยวย้ายไปจากที่นี่ได้ละไม่น่าเชื่อครับผมทำ
Okay.
quest มาตั้งนานไม่ได้ skill ใหม่เลยก็เลยเบิกเรือออกมาแล้วก็นั่งไปที่เกาะทะเลทรายนะครับ
Nope.
และให้ผมเดาเนี่ยไอ้ skill F น่าจะเป็น skill เคลื่อนที่ของมันนะเนี่ยอย่าบอกนะว่าบินขึ้นมาบนฟ้าแล้วทิ้งพัดลมลงมาเหมือนผลควันหลังจากนั้นผมก็รีบเดินทางมาที่เกาะทะเลทรายครับผมและรีบเก็บเลเวลอย่างยากลำบาก <laughs> ต้องใช้คำนี้เลย และทุกครั้งที่พี่เผชิญกับความยากลำบากนะครับผมสิ่งที่พี่นึกถึงก็คือน้องๆเขาจะกดไลค์กด Subscribe ให้เราหรือเปล่านะถ้าน้องๆเขากดให้เนี่ยเราคงมีกำลังใจทำคลิปต่อไปแน่เลยนั่นแหละครับผมได้ใช้ step หนังสติ๊กนะครับผมยิงลากเข้ามาแล้วก็หมุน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 คือในคลิปนี้ตัดให้มันแบบสั้นลงแล้วนะเพราะว่าความเป็นจริงก็คือกว่าแม่งจะตายหมุนประมาณ สามสี่ รอบอะคือเบามากแต่ก็ไม่ย่อท้อครับผมไปต่อ หลังจากนั้นก็ย้ายมาหมุนต่อตรงนี้นะครับ <laughs> คือย้ายที่แหละแต่หมุนเหมือนเดิมและดูความรุนแรงของการหมุนนะครับผม
Nope.
หมุนประมาณสี่รอบอะ เฮ้ยแต่ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่าครับมี skill ใหม่มาแล้ว และและหลังจากได้ลองครั้งแรกก็อุทานออกมาเลยว่าเฮียอะไรเนี่ยแต่อย่างน้อยก็ทำให้เรารับ quest ได้เร็วขึ้นหลังจากรับ quest เสร็จแล้วก็กลับไปหมุนแขนกันต่อนะครับและมันก็มี skill ใหม่เพิ่มขึ้นมาให้เรา Tornado Assault ดูชื่อดิชื่อ skill โคตรเท่อะแต่พอผมกดใช้แล้วต้องบอกเลยว่าเฮียอะไรเนี่ย สุดท้ายก็ต้องกลับมาใช้ท่าหมุนแขนสุดโหดอยู่ดีอะ โอ้และหลังจากเราหมุนแขนอยู่นานนะครับผมไหลหลุดแล้วมั้งเนี่ยผมก็เวลหนึ่งร้อยจนได้นะพอกันทีกับความทรมานไม่รอช้านะครับผมรีบบินไปอย่างไวนี่คือ skill เดียวและประโยชน์เดียวที่มันมีและถ้าจะให้พี่ให้คะแนนผลไม้ปีศาจผลนี้นะครับเอาไปเลยสองคะแนนเต็มสิบนี่ถ้าไม่มี skill บินให้นะเอาไปเลยหนึ่งคะแนนและหนึ่งคะแนนก็คือคะแนนการหมุนแขนนั่นเองครับหลังจากทรมานกับผลพัดลมอยู่นานนะครับผมการสุ่มผลใหม่ครั้งนี้ เฮ้ยผลไฟผลไฟโอ้โหนี่แหละครับผมเขาถึงจะเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงตอนได้ผลนี้มานี่คือกระโดดดีใจใหญ่เลยนะครับผมคือดีใจมากจริงๆเพราะว่าอดทนกับผลพัดลมมานานแล้วไม่รอช้าเลยครับผมรีบกินอย่างไวไม่เคยใช้แล้วก็ไม่รู้มาก่อนนะครับว่ามันดีไหมแต่ว่าหนึ่งเลยมันเป็นผลโลเกียนะครับแล้วก็สองแม่งดีกว่าพัดลมแน่นอนและก็ถึงเวลาทดสอบ skill แรก โอ้โหดีไม่ดีไม่รู้นะครับแต่ว่าความเท่นี่เอาไปเลยร้อยคะแนนคือตอนดูวันพีซก็ชอบผลนี้อยู่แล้วนะชอบความสามารถของแบบของไฟอ่ะมันเท่อ่ะหลังจากนั้นก็ห้าวเลยครับผมและถ้าสังเกตดีๆมันมี skill บินมาให้ด้วยว้าวโอ้โหเซอร์ไพรส์มากครับกับผลไฟคือมันเท่มากอ่ะแล้วก็ skill ดูแบบดูมีประโยชน์ผมไม่ได้พาดพิงผลอื่นนะแล้วก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการบินมาที่เกาะน้ำแข็งหรือเกาะหิมะนะไม่รอช้าครับผมผมรีบกดรับ quest มาโดยทันทีเพราะว่าตอนนี้เรากดคูณไปเยอะด้วยแถมเสียเวลาไปกับผลพัดลมเป็นชั่วโมงอ่ะผลไฟนี่ทำให้เวลง่ายมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง damage ของ skill นะครับผมแล้วก็ความเป็นโลเกียนะครับ monster ตีไม่โดนเลยนะเก็บเลเวลไปสักพักก็ได้ skill ใหม่มาครับ Burning Blast ตอนแรกก็กดใช้ไม่เป็นอ่ะยิงไปไหนไม่รู้ต้องบอกเลยว่าทุก skill ของผลไฟนี่คือแรงมากเลยนะแถมยังเป็น damage กลุ่มนะครับทำให้เก็บเลเวลได้ง่ายมากๆเลยส่วนตัวชอบ skill X มากโคตรเท่โคตรดังหลังจากเก็บเลเวลวนอยู่ด้านล่างสักพักเนี่ยผมก็ได้ย้ายไปตี snowman ด้านบนนะครับผมและรู้สึกได้เลยว่าช่วงชีวิตช่วงนี้มันง่ายเหลือเกินทั้งเท่ทั้งแรงทั้งแสงวูบวาบนี่คือแบบเต็มสิบและคูณที่กดไปตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ประมาณยี่สิบกว่านาทีเท่านั้นนะครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเสียเวลาไปกับผลไหนถ้าจำไม่ผิดนะครับผมตัวละครใหม่ที่สร้างมาเนี่ยมันจะใช้คูณจากโค้ดได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนี่แหละอันนี้เป็นข้อมูลที่น้องใน clan เขาบอกมานะครับหลังจากตบ snowman ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็ได้เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสองมาแล้วสามารถไปตบบอสลิงได้แล้วครับรู้สึก quest นี้จะให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างเยอะเลยนะก็มาดูกันว่ามันจะต้านทานความเท่ของผลไฟได้หรือเปล่า step ในการตีบอสก็ไม่ยากครับผม จุกวนไปวนมารอ cooldown skill นะครับผมแล้วก็ยิงซ้ำๆไปเรื่อยๆจนมันตายนั่นเอง step นี้ใครเล่นคนเดียวบ่อยๆ น่าจะชินแล้วนะ ถ้าบอสไม่ได้มี skill โจมตีไกลเทพๆโหดๆนะครับยังไงก็ร่วงแน่นอน และหลังจากตบบอสลิงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการบินมาที่เกาะมารีนฟอร์ดนะครับผมตามคำแนะนำของเข็มทิศนะ มาถึงก็ตรงไปที่ตัวรับ quest เลยนะครับ ไม่รอช้าเลย รีบรับ quest มาปุ๊บ แล้วก็ไปตบพวกมันทันที และนะตอนนี้ก็ได้ skill ใหม่ของผลไฟมาด้วยนะครับ เป็น skill C นะ ชื่อไฟคอลัมและพอได้เลเวล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ มานะครับ ก็รีบรับ quest แล้วก็ขึ้นไปตบบอสข้างบนต่อเลย ตัวนี้ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะ แต่มันมี skill ฟันดาบระยะไกลนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้พี่อัพเลือดไว้นิดนึงมาเลยทำให้บางทีบอสก็
Okay.
skill เดียวใส่เราไม่ตายนะ ผลไฟก็มี skill โจมตีไกลค่อนข้างเยอะนะครับ การสู้กับบอสของผลไฟก็เลยไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่ สบายสบาย แต่ตอนนี้เริ่มไม่สบายแล้ว และถึงแม้บอสจะ skill ใส่เราทีเดียวไม่ตาย แต่ถ้าใส่สองทีตายแน่นอน แล้วก็ตายจริงๆ แต่ถึงจะตายก็แล้วไงอ่ะ เราบินได้ ก็รีบบินกลับไปตบมันอีกรอบนึงนะครับ และหลังจากนัวอยู่นานตอนนี้บอสตัวนี้ก็ร่วงลงไปเป็นที่เรียบร้อย เวลเด้งมารัวๆเลยนะเนี่ย หลังจากตบบอสเสร็จแล้วเนี่ย ก็กลับไปเก็บเลเวลต่อกับ monster อีกสักพักหนึ่งนะครับผม เพราะว่าเลเวลยังไม่ร้อยห้าสิบนะ และแล้วตอนนี้ก็เลเวล หนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ตอนที่เล่นอยู่ก็เพลินนะครับ ลืมไปว่าตัวเอง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วเกือบบินกลับไปรับ quest อีกรอบหนึ่งเนี่ย จากนั้นก็กดเมนูแล้วก็อัพ status สักหน่อย พอรู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนไปใช้ผลใหม่นี่คือรู้สึกใจคอไม่ดีมากๆเลยนะครับผม ผมก็ยืนไว้อาลัยให้ผลไฟอยู่นาน ตอนที่เล่นตอนนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะเห็น skill V มากๆเลยนะครับ คืออยากรู้ว่ามันเท่แค่ไหน ก็ยืนคิดอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ตัดใจนะครับผม ไม่เป็นไรทำภารกิจของเราก่อนดีกว่า เอาไว้ว่างๆค่อยมาใช้ผลไฟเล่นก็ได้เนาะ ลาก่อนนะ ผลเมละเมละหลังจากตัดสินใจได้แล้วเนี่ยก็รีบบินไปทันทีเลยนะครับผมไปที่เกาะลิงด่วนๆ และนี่ก็น่าจะเป็นการบินด้วยผลไฟครั้งสุดท้าย มาถึงก็เจอกับน้องใน clan ยืนรออยู่แล้วด้วย และผลต่อไปที่เราจะต้องใช้ก็คือ ผลอะไรวะน่ะน้องที่สุ่มให้แม่งก็ชูผลขึ้นมาแล้วมันก็บอกว่านี่คือผลของบลูคนะครับผมอารมณ์เหมือนผลชุบชีวิตได้อะไรเงี้ยผมก็ถามน้องมันกลับไปว่าแล้วมันดีไหมมันก็ไม่ตอบครับแล้วมันก็ออกไปเลยหลังจากพิจารณาอยู่สักพักหนึ่งนะครับสุดท้ายก็แดกแม่งเลยดีไม่ดีเนี่ยค่อยไปวัดดวงเอานะครับยังไงซะเราก็ต้องกินมันเข้าไปอยู่ดีนะครับผมตามภารกิจที่เราได้ตั้งไว้หลังจากกินเข้าไปแล้วนะครับก็ได้ลองกดใช้ skill เล่นนิดหน่อยแล้วก็ต้องบอกกับตัวเองเลยว่าสู้ๆนะ โอเคหลังจากได้ผลไม้ปีศาจใหม่มานะครับก็ต้องทำใจยอมรับมันแล้วก็กด warp กลับไปที่เมืองเกาะแห่งท้องฟ้าเพื่อไปเก็บเลเวลกันต่อเพราะตอนที่ผมยังใช้ผลไฟอยู่ผมได้ทำการบินมา
Okay.
save เป็นที่เรียบร้อยแล้วถือได้ว่าตัวผมในตอนนั้นเนี่ยรอบคอบมากๆไม่อย่างนั้นเนี่ยคงได้ปีนขึ้นมาแน่นอนและจากประสบการณ์ที่เคยเก็บเลเวลกับลูกชายมานะครับผมทำให้ผมรู้ว่าต้องวิ่งโดดลงไปทางไหน และหลังจากที่ผมได้เห็น damage ของ skill Z เนี่ยต้องบอกเลยว่า <laughs> ชิบหายแล้วแต่ด้วยความพยายามและความอดทนนะครับผมก็ต้องทนใช้ไอ้ผลเนี่ยเก็บเลเวลไปเรื่อยๆนะครับผมพุ่งชนพุ่งชนจนกระทั่งได้ skill F มานะครับบอกเลยว่าตระการตามากๆเป็นการแบบถอดวิญญาณ และก็เคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้อารมณ์เหมือนบินได้นั่นแหละเพียงแต่ว่ามันบินได้ไม่ไกลนะครับแล้วก็ระหว่างที่บินอยู่เนี่ยถ้าร่างต้นมันโดน damage มันก็จะหยุดบินทันทีและการเก็บเลเวลด้วยผลบลูกเนี่ยมันลำบากยากเข็นมากๆเลยครับถึงจะไม่เท่าผลพัดลมก็เหอะผมก็เลยขออนุญาตตัดมาช่วงเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนผลใหม่พอดีนะและช่วงที่ผ่านมาผมก็แอบใช้
Okay.
skill Z ของโหมด combat ไปหลายรอบนะครับทำให้ mastery ของผลเนี่ยมันน้อยเหลือเกินแต่นั่นก็ทำให้เราผ่านพ้นเหตุการณ์เลวร้ายมาได้นะครับแต่ว่าเหตุการณ์เลวร้ายมันยังไม่หมดนะสิก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเกาะนี้มันไม่มีจุดเบิกเรือผมที่ใช้ผลบลูกเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยลองใช้ skill F นะครับผมเคลื่อนที่ออกไปข้างนอกแต่มันก็เคลื่อนที่ได้ไม่ไกลอ่ะสักพักก็ตกน้ำนะครับ หลังจากพยายามอยู่หลายรอบไม่ไหวแล้วบอกน้องใน clan เอาเรือมารับดีกว่าจะได้ทำคลิปกันต่อ หลังจากนั้นผมก็นั่งเรือของน้องนะครับไปที่เกาะสุ่มผลอีกครั้งแล้วก็ภาวนาในใจว่าขอผลดีๆให้กูบ้างเหอะและเหมือนเทพเจ้าแห่งท้องทะเลนะครับจะได้ยินเสียงขอร้องของผมเขาก็ส่งผลนี้มาให้เลย ผลบากี้เฮ้ยผลบลูกว่าหนักแล้วนะครับคือผมจะต้องใช้ผลบากี้ในการเก็บเลเวลจากสองร้อยไปสองร้อยห้าสิบเนี่ยนะอารมณ์เดิมเลยครับไม่กล้ากินเลยทีเดียวก็ได้แต่ถือไว้ในมือแล้วก็หมุนกล้องไปหมุนกล้องมาแต่สุดท้ายก็ต้องเอาเข้าปากอยู่ดีหลังจากกินผลบากี้เข้าไปแล้วเนี่ยชีวิตก็เปลี่ยนไปอีกแล้วดู skill แรกซะก่อน Tackle ชื่อ skill ที่สุดแสนจะธรรมดากับการโยกส่วนบนของร่างกายไปกระแทกศัตรูโคตรสุดยอด แต่ไม่เป็นไรครับผมหนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ว ผมก็ได้ใช้เรือของน้องที่มารับนะครับในการเดินทางไปยังเกาะต่อไปนั่นก็คือคุกอิมเพลดาวนะครับ
Okay.
พอมาถึงอิมเพลดาวเนี่ยพี่ก็รีบวิ่งเข้าไปใส่นัวกับ monster นะครับเพื่อให้ช่วงชีวิตนี้แม่งผ่านไปเร็วที่สุดแต่พอใช้ไปใช้มารู้สึกว่าผลบากี้นี่มันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยข้อดีของผลบากี้ก็คือเก็บ mastery ไม่ยากเลยนะครับแต่ละ skill ใช้ mastery น้อยมากๆทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับสักพักก็เลเวลสองร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วโดยรวมนะถ้าให้คะแนนผลบากี้นะเอาไปเลยหกคะแนนนะครับผมชอบ skill หมุนๆมากเลยเท่มากแถมผลบากี้เนี่ยเขายังมี skill เฮลิคอปเตอร์นะครับเป็น skill เคลื่อนที่สุดเท่มาให้อีกด้วยหลังจากนั้นก็รับ quest ตีบอสวาเดนมานะครับผมแล้วก็ได้ทำการใส่นัวกับบอสวาเดนอยู่สักพักใหญ่ๆเลยแหละตอนแรกก็คิดว่าบอสวาเดนที่ใช้ดาบเนี่ยมันจะไม่สามารถทำร้ายผลบากี้ได้แต่ความเป็นจริงก็คือล่วงไปหลายรอบนะครับแต่เราก็อาศัยความอึดถึกทนเกิดแล้วก็วิ่งมาใหม่จนกระทั่งสามารถจัดการบอสวาเดนลงจนได้
Okay.
แต่แค่วาเดนมันยังไม่พอครับผมมันยังมีอีกตัวหนึ่งยืนอยู่ข้างในนั่นก็คือเจ้ามิงโก้นั่นเองรับ quest ตีมิงโก้มาเสร็จแล้วก็เข้าไปใส่นัวกับมันอีกสักรอบรู้สึกว่าช่วงนี้ผมจะเริ่มคุ้นเคยกับผลบากี้ละทั้งจังหวะการใช้ skill นะครับผมแล้วก็ step การจูกต่างๆเลยทำให้การสู้กับไอมิงโก้เนี่ยมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ตายไปแค่รอบเดียวเองมั้งเหมือนจะโดน skill อะไรไม่รู้นะครับงงมาก เสียดายนะครับที่ไอมิงโก้เนี่ยมันไม่ได้ drop ของอะไรดีๆมาให้เลยอย่างน้อยน่าจะให้ผ้าคลุมเนาะและหลังจากตบมิงโก้เสร็จก็จบที่เลเวลสองร้อยห้าสิบห้านะครับผมแสงขึ้นรัวๆและมันก็ถึงเวลาที่จะได้ใช้ skill สุดเท่เฮลิคอปเตอร์นะครับผม และหลังจากที่ได้ลองใช้ผลบาร์กี้มาตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มเนี่ยทำให้รู้ว่าผลบาร์กี้เนี่ยก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับผมใช้งานง่ายแล้วก็เหมาะกับมือใหม่ด้วยหมายถึงมือใหม่ที่ไม่มีผลอะไรจะให้กินแล้วนะครับและหลังจากบินข้ามน้ำข้ามทะเลอยู่นานก็ถึงเกาะลิงสักทีนะครับผมก่อนจะลงจอดผมก็วนให้น้องดูสัก สามสี่ รอบเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่เราจะไปสุ่มผลใหม่กันและด้วยผลกรรมอันดีที่ผมได้ทำต่อผลบาร์กี้ไว้นะครับผลต่อไปที่เราจะใช้ในภารกิจก็คือ เฮ้ยผลน้ำแข็งนี่สิมันถึงเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งผลน้ำแข็งนี่คือดีมากๆนะครับผมจากผู้ใช้งานจริงและตัวหลักผมก็ยังใช้งานอยู่นะตอนนั้นหลังจากได้มาก็กระโดดตีลังกาไปห้าตลบนะครับผมเพื่อเป็นการฉลองความสำเร็จในครั้งนี้พอกันทีกับผลปีศาจกะโหลกกะลาเตรียมตัวเข้าสู่ยุคน้ำแข็งไอ้น้องที่สุ่มให้ก็บอกเลยนะครับว่าไวแน่นอนครับผมช่วงเลเวลสองร้อยห้าสิบไปจนถึงสามร้อยเนี่ยไวแน่ๆและเพื่อเป็นการฉลองที่ได้ผลน้ำแข็งสุดเท่มานะครับผมผมก็ได้ใช้ skill วิ่งบนน้ำแข็งไปยังเกาะต่อไปโดยที่ไม่ใช้เรือด้วยนะถึงแม้ระยะทางมันจะไกลแต่ผมก็ใช้เวลาไม่นานพี่ตูนชิดซ้ายโตโน่นี่ชิดขวาไปเลยและต้องขอบอกเลยว่าภาพของการเก็บเลเวลด้วยผลน้ำแข็งเนี่ยทุกคนน่าจะคุ้นตากันดีอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะตัดไปเร็วที่สุดเลยนะไปตอนเวลสามร้อยเลยแล้วกันเพราะมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมลากมอนแล้วก็เอาอาวุธที่ผลน้ำแข็งให้มาเนี่ยตีไปเรื่อยๆเพียงเท่านี้ไม่ว่า
Okay.
monster จะมากี่ตัวก็ตายยกแผงนะครับบวกกับความเป็นโลเกียของเราเนี่ยมอนก็ตีไม่โดนด้วยนะถือว่าสะดวกสบายที่สุดแล้วนะครับสำหรับผลน้ำแข็งมี skill ให้ยิงไกลมี skill ให้แช่แข็งครบจบในผลเดียวแต่เอาจริงๆผลที่ฟาร์มเลเวลได้ไวกว่าผลน้ำแข็งก็น่าจะเป็นผลแสงนะซึ่งไม่รู้ว่าในคลิปนี้เราจะมีโอกาสสุ่มได้บ้างหรือเปล่า อ่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมเผลอแวบเดียวเราก็เลเวลสามร้อยตอนเล่นนี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบเกือบสี่สิบนาทีนะมันไปเสียเวลากับการที่ monster เนี่ยมันไม่ค่อยจะเกิดให้ผมสักเท่าไหร่และตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปสุ่มผลใหม่แล้วครับผมไวมากๆแต่ขอเก็บ quest นี้ให้หมดก่อนนะเสียดายอ่ะไหนๆก็ลากมาละ และหลังจากเคลียร์มอนกลุ่มนี้เสร็จนะครับผมผมก็ได้รีบวิ่งไปที่เกาะสุ่มผลอีกครั้งโดยไม่ต้องเบิกเรืออีกเช่นเคยผลน้ำแข็งนี่มัน top form จริงๆมาถึงทีมงานก็ standby รออีกแล้วครับท่านและตอนนี้ผมก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นมาเหอะไม่ว่าจะผลอะไรก็ตาม และใช่ครับนั่นคือผลระเบิดเป็นผลที่แบบว่าไม่เคยใช้หรือเห็นใครใช้มาก่อนเลยในชีวิตไอ้น้องนั้นมันก็เอามาโยนให้ตรงหน้าแล้วพี่ก็แบบยืนทำใจสักพักก่อนจะเก็บขึ้นมาไอ้น้องนั้นมันก็บอกว่าผลนี่มันแรงมากเลยนะพี่มันแรงมากเลยนะพี่ลองใช้ดูดิพอผมได้ฟังแบบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจมากแล้วก็ไม่รอช้าครับผมกินเข้าไป
Okay.
หลังจากกินเข้าไปแล้วก็มาเช็ค skill ครับว่ามันมี skill อะไรแจ๋วๆบ้างผมเชื่อว่า skill ต้องเกี่ยวกับการระเบิดแน่ๆเพราะมันคือผลระเบิดทีนี้เรามาลองดู skill กันครับ ว้าว หลังจากที่ได้ลองกดใช้ skill Z แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ชิบหายละ ผมว่าผลนี้แม่งใช้งานยากแน่ๆ แต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับ เพราะยังไงเราก็ผ่านผลแบบกะโหลกกะลามาเยอะแล้วแหละ อีกอย่างการมาทำคอนเทนต์นี้ก็เท่ากับว่าเราจะได้ลองผลไม้ต่างๆที่เราไม่เคยเล่นด้วยนะ ไปลุยเลยอย่าคิดมาก หลังจากให้กำลังใจตัวเองเสร็จแล้วนะครับ ผมก็รีบมาที่เกาะภูเขาไฟนะครับ เพื่อทำการเก็บเลเวลต่อเลยทันที บอกเลยว่าคลิปนี้ใช้เวลาถ่ายทำนานมากๆ ถ่ายทำนานไม่เท่าไหร่ การตัดกับพากย์เสียงนี่คือนานกว่า ก็ได้แต่หวังว่าน้องๆจะชอบนะครับ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย ไม่งั้นคลิปแบบนี้ก็คงมีแค่ อี พี เดียวนี่แหละ อ่า และอันนี้ก็เป็นภาพตอนที่ผมเก็บเลเวลไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ Mastery ผลก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้า นะ มี skill มาประมาณ สามสี่ skill ส่วนตัวแล้วเนี่ยพี่ชอบ
Okay.
skill landmine มากเลยนะ ที่เป็น skill C นะครับ เหมือนแบบวางระเบิดไว้ที่พื้นอ่ะ อยากรู้จังเลยว่าถ้าเอาไปใช้ใส่คนเนี่ยมันจะเป็นยังไง หลังจากเลเวล สามร้อยยี่สิบหก แล้วเนี่ยผมก็รับ quest ที่สอง แล้วก็ไปเวลหลังเกาะนะครับ ซึ่งตรงนี้บอกเลยว่าขึ้นชื่อเรื่องการเก็บเลเวลยากมากๆ เพราะว่ามอนที่นี่มัน warp ได้ บางทีเราชาร์จ skill อย่างนี้มัน warp มาเตะเราแล้วนะครับ และหลังจากได้ลองผลระเบิดมาสักพักหนึ่งแล้วรู้สึกว่าชอบมากนะครับ ชอบเสียงระเบิดแล้วก็ชอบ damage ที่รุนแรงของมัน พอใช้ผลนี้เรารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นบาคุโกนะครับผมจาก My Hero Academia ไม่รู้รู้จักกันหรือเปล่า ฟาร์มไปฟาร์มมานะครับรู้สึกว่าโค้ดหมดคูณสองหมดนะครับผมก็เลยยืนใส่คูณสองพักนึงแหละแล้วก็กลับมาเก็บเลเวลต่อ ก็ใช้หนังสติ๊กลากมอนนะครับแล้วก็ใช้ผลระเบิดเนี่ยปิดฉากจนกระทั่งในที่สุดก็เลเวล สามร้อยห้าสิบ จนได้นะครับผมเย้ และก่อนที่ผมจะไปจากเกาะนี้นะครับผมก็ไม่ลืมที่จะแวะไปตบอาคาอินุก่อนเพราะว่าเกลียดขี้หน้าเป็นการส่วนตัว เมื่อตั้งใจจะไปกระทืบอาคาอินุแล้วเนี่ยก็เลยกลับไปรับ quest ซะหน่อยนะครับแล้วก็ตรงไปหามันทันทีอาคาอินุก็เป็นตัวละครที่แฟนๆวันพีซทั่วโลกน่าจะเกลียดขี้หน้ามันกันทั้งหมดนะครับผมก็พุ่งตรงไปหามันแล้วก็เริ่มใช้ step วาง landmine ใส่มันก่อนเลยก็วางไว้สักสองวงนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเปิดหน้ามัน พอวาง landmine เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เดินเข้าไปใกล้หน้ามันนะครับผมแล้วก็กด skill Destruct ระเบิดตัวเองใส่หน้ามันซะซึ่ง skill ระเบิดตัวเองเนี่ย damage มันค่อนข้างรุนแรงมากๆเลยนะครับส่วนตัวถือว่าเป็น skill ที่ชอบแล้วกันและถ้าจะให้คะแนนผลนี้ก็เอาไปเลยสักแปดคะแนนเป็นไงแปดคะแนนนี่คือความเท่ความเสียงดังแล้วก็ความรุนแรงทั้งนั้นเลยนะครับและหลังจากนั้นผมก็สามารถล้างแค้นให้กับเอสได้สำเร็จนะครับผมด้วยการส่งอาคาอินุไปคุยกับรากมะม่วงจากนั้นเราก็ออกจากเกาะนี้ก็เลยดีกว่าจากนั้นก็พายเรือออกมาจากเกาะภูเขาไฟนะครับด้วยเลเวล สามร้อยห้าสิบสาม และมันก็ถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องไปสุ่มผลใหม่อีกครั้งและตอนนี้ก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับผมไม่ว่าจะเป็นผลอะไรผมก็เอาอยู่แน่นอนเพราะขนาดพัดลมกูยังผ่านมาแล้วความมั่นใจเนี่ยมาเต็มร้อยน้องใน clan ก็บอกว่าได้เลยพี่วิ่งไปหยิบผลสุดโหดมาให้พี่ทันที ใช่แล้วครับผลสปริงเฮ้ยทำไมยิ่งสุ่มยิ่งได้ผลกากๆวะเนี่ยและหลังจากสุ่มเสร็จไอ้น้องคนนั้นมันก็โยนทิ้งไว้แล้วมันก็เดินหนีไปผมก็เลยหยิบผลสปริงขึ้นมาพร้อมกับคิดในใจว่าชิบหายแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกครับผมตามภารกิจแล้วเราก็ต้องกินทุกผลที่เราสุ่มได้นั่นแหละซึ่งผมก็ไม่เคยใช้ผลสปริงมาก่อนเลยนะแต่หลายๆคนบอกว่ามันเป็นผลที่แบบห่วยแตกมากๆนะครับผมแต่ยังไงซะภารกิจนี้ก็ต้องสำเร็จนะครับผมไม่รอช้ารีบขึ้นเรือแล้วไปเก็บเลเวลกันต่อเลย บ้าเขาให้ ซึ่ง map ที่เราจะเก็บเลเวลก็ยังเป็น map ภูเขาไฟอยู่นะครับและหลังจากที่ลองใช้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าชอบอ้าวชอบเฉยที่ชอบเนี่ยก็เป็นเพราะว่า skill มันใช้ง่ายนะครับและถ้าจะต้องให้คะแนนผลสปริงเนี่ยผมให้ไปเลยสี่คะแนนไม่ได้ให้มั่วๆด้วยนะคือมีมีเกณฑ์นะครับผมหนึ่งเลยเสียงมันดัง ใช่ครับชอบเสียงเสียงมันหนวกหูดีก็สองที่ผมชอบเลยก็คือ skill F นะครับมันสามารถดีดตัวได้สุดยอดไปเลยอ่ะอย่าลืมไปหามาใช้กันเยอะๆนะครับหลังจากทำ quest ไปได้สักพักนะครับผมก็สามารถย้ายเกาะได้แล้วนะซึ่งเกาะต่อไปที่เราจะต้องไปเนี่ยก็คือเกาะเงือกนั่นเองและผมก็ไม่เคยมาเกาะนี้เลยนะครับนี่เป็นครั้งแรกเลยด้วยเพราะในวันที่อัดคลิปนี้เนี่ยตัวหลักผมยังเวลประมาณสามร้อยกว่าอยู่เลยอ่ะ พอลงมาถึงเกาะเงือกนะครับผมก็ตรงไปรับ quest ทันทีพอรับ quest เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ได้เวลาที่ผลสปริงจะออกอาละวาด
Okay.
อย่างที่บอกไปนะครับว่าผลสปริงเนี่ยผมให้ไปที่สี่คะแนนเลยเพราะว่ามันไม่ได้ฟาร์มยากขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับผลพัดลมอะนะแต่ละ skill ของผลสปริงก็มีความรุนแรงพอสมควรเลยเอาเป็นว่ามันไม่ใช่ผลที่ฟาร์มยากที่สุดแล้วกันฟาร์มที่นี่อยู่สักประมาณยี่สิบนาทีนะครับก็เวลสี่ร้อยละเพราะเราเริ่มมาที่เกาะนี้ตอนเลเวลประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับแน่นอนว่าพอเวลสี่ร้อยเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือรีบไปสุ่มผลเดี๋ยวนี้เลยระหว่างที่ขับเรือกลับไปเนี่ยก็นั่งคิดในใจแล้วนะว่าอยากจะได้ผลดีๆสักผลนะครับเพื่อมาทดแทนเวลาที่เสียไปและนี่คือสิ่งที่ผมได้ แทบอยากจะ shutdown คอมแล้วไปนอนถามจริงผลกิโลเนี่ยนะโอ้โหมันเวรกรรมอะไรของกูวะเนี่ยหรือไอ้น้องคนสุ่มแม่งแกล้งเราวะและถ้าจำไม่ผิดนะครับวันนั้นที่อัดคลิปเนี่ยน่าจะเป็นเวลาประมาณตีสองหรือตีสามนี่แหละที่พี่ได้ผลกิโลอ่ะคือถ้าจะบอกว่าผลพัดลมมันกากแล้วเนี่ยผลกิโลน่าจะกากกว่าเพราะว่าผลกิโลราคาถูกกว่าผลพัดลมอีกนะเนี่ยแต่ก็ต้องทำตามกติกานะครับผมไปกินเข้าไปโดยที่ไม่ต้องเคี้ยวเฮ้ยชีวิตเวรกรรมอะไรของกูวะเนี่ยหลังจากนั้นผมก็ออกเรือทันทีครับผมระหว่างที่ออกเรือก็มีไอ้น้องที่ไหนไม่รู้มากวนคนยิ่งหงุดหงิดอยู่ด้วยแล้วก็กลับไปเก็บ quest กันต่อครับผมด้วยผลกิโลสุดโหดแค่ชื่อ skill ก็กินขาดแล้ว skill หนึ่งชื่อ หมื่น กิโล skill สอง สองหมื่น กิโล skill สาม ห้าหมื่น กิโลสุดยอดจริงๆแต่ถึงแม้มันจะกากนะครับผมแต่ก็ยังไม่เท่าพัดลมนะเนี่ยถ้าให้เทียบกับผลพัดลมเนี่ยผมยังถือว่า damage ของผลกิโลเนี่ยมันแรงนะและหลังจากเก็บมาเต็มแล้วนะครับผมก็ไปวัดกับบอสนิดหน่อยบอสตัวนี้ชื่ออะไรนะจำไม่ได้และการสู้กับบอสตัวนี้ด้วยผลกิโลเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆนะครับใช้เวลานานมากแถมไอ้บอสตัวนี้แม่งยังมีสองร่างอีกข้อเสียหลักๆของผลกิโลเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ cooldown skill นะครับส่วนตัวรู้สึกว่า cooldown มันนานไปอ่ะแถม damage ก็ไม่ค่อยแรงด้วยมันเลยทำให้รู้สึกว่ากว่า skill จะมานานจังแต่ก็ต้องขอบคุณคอนเทนต์นี้ด้วยนะไม่งั้นผมคงไม่มาเล่นผลอะไรแบบนี้แน่ๆคิดถูกจริงๆที่เลือกทำคอนเทนต์นี้เอ๊ะหรือคิดผิดวะโอเคแล้วหลังจากนั้นผมก็ตบบอสตัวนี้ร่วงลงไปนะครับด้วยการใช้ skill หมื่น สองหมื่น ห้าหมื่น กิโลเข้าไปก็ได้เลเวลมาที่สี่ร้อยสี่สิบสองเลยนะวิ่งมาทำ quest ต่ออีกรอบสองรอบก็ได้เป็นสี่ร้อยห้าสิบเอ็ดพอดีเลยและพี่ต้องบอกตามตรงเลยว่าตอนที่อัดจริงๆอ่ะมันไม่ได้เร็วแบบนี้นะคือพี่ใช้ชีวิตอยู่กับผลกิโลประมาณชั่วโมงครึ่ง <laughs> นี่ก็เอามาตัดฉากที่แบบว่าเก็บเลเวลนานๆออกไปนะครับผมเพื่อให้น้องได้ดูอย่างสนุกสนานเนาะเอาละแล้วมันก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปสุ่มผลอีกเป็นครั้งสุดท้ายเพราะคลิปนี้เราจะเก็บเลเวลกันจนถึงห้าร้อยนะครับมาลุ้นกันว่าผลสุดท้ายที่พี่จะต้องใช้เนี่ยมันคือผลอะไรแต่นะตอนนี้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับผม <laughs> ผ่านมาหมดแล้วขนาดผลกิโลยังใช้มาแล้วอ่ะและด้วยพลังใจอันเต็มเปี่ยมนะครับผมผลต่อไปที่ต้องใช้ก็คือ เฮ้ย ผลยางเหรอ เฮ้ย โอ้โห บอกเลยว่าเป็นผลที่เหมาะมากๆนะครับผมกับการปิดคลิปอย่างสวยงาม ผลยางยืดของลูฟี่ ไม่เคยใช้ ไม่เคยกินเลย ไม่รู้ด้วยว่าใช้ยังไง แต่ว่าดีใจเฉยเลย นี่แหละเป็นผลที่เราจะใช้ปิดคลิปอย่างสวยงามนะครับ และหวังว่าผลนี้จะสะดวกสบาย และก็ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น และจะรออะไรล่ะ กินเข้าไปเลย และหลังจากที่ได้กินผลยางยืดเข้าไปนะครับผมก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าตัวเราเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ ดูดิแขนยืดย้วยเลย หลังจากที่เล่นกับความยืดหยุ่นของตัวเองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบไปเก็บเลเวลกันเลยนะครับเพราะว่าโค้ด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยน่าจะใกล้หมดแล้วด้วยและถ้าหมดกลางคันโดยที่ยังไม่เวลห้าร้อยเนี่ยไม่ได้นอนแน่ๆและพอได้ลองมาใช้ผลยางยืดเนี่ยต้องบอกตรงๆเลยว่าโคตรชอบมันเก็บเลเวลค่อนข้างง่ายเลยนะด้วยการลากมอนมาในแนวเดียวกันนะครับแล้วก็ต่อยธรรมดาต่อยไปเรื่อยๆจนมอนตายหมดโอเคมันอาจจะไม่ได้เก็บเลเวลเร็วมากนะครับผมแต่ก็สบายกว่าผลกิโลและผลพัดลมแน่ๆแถม skill C นี่คือแบบโดนใจสุดๆไปเลยครับผมหมัดปืนกลยางยืดเนี่ยและแล้วในที่สุดก็เลเวลห้าร้อยสักที โอ้โห อัดข้ามวันข้ามคืนเลยนะคลิปเนี้ย ผมก็สามารถ challenge ตัวเองได้สำเร็จนะครับ ด้วยการทำคลิปเปลี่ยนผลทุกๆห้าสิบเลเวลสำเร็จจนได้ เย่พวกเราที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ทราบนะครับว่าคลิปนี้มันทำยากแค่ไหนนะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะชอบ แล้วก็มีความสุขกับการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผม ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณน้องใน clan วันนั้นด้วยนะที่มาเฝ้าพี่นะครับ แล้วก็ช่วยสุ่มผลทุกๆห้าสิบเลเวลให้นะครับ ขอบคุณมากเลย ถ้าไม่มีน้องๆพี่คงไม่ได้ทำคลิปแบบนี้ออกมา และถ้าคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้คอนเทนต์นี้นะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะ และที่สำคัญช่วยกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วย เอาแบบที่เห็นแล้วหายเหนื่อยอะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผม เป็นเด็กดีกันนะครับ เป็นไงรีบอร์นพ่อเก่งปะ